สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ FC ครับกลับมาพบมาพ้อกันช็อตสองครับ นี่ตอนสองตอนสองนี่มีตัวเลขแค่บาทนี่
ต่อเนื่อง <laughs>
ตอนสองนี่มีตัวเลขแค่มีทีเด็ดให้แน่นอน บัดนี้เฮาสิมาเท้าความ เลยเนาะว่า คลิปก่อนหน้าที่เฮาลงไปเนี่ยนี่ใครเนี่ยใครนี่ครับพ่อพี่น้องครับ
อย่าเฮ็ดหลุดมือแล้วแตกดิ
เนี่ย คืออาจารย์เพิ่นเนี่ย อาจารย์เขมรลึกลับเนี่ย
ครับ
เพิ่นฟันมาให้งวดละเม็ดงวดละเม็ดหมายถึงงวดละคู่งวดละโตนี่ล่ะ
ครับงวดละโต
สองตัวแตกสองตัวแตกนี่ล่ะ ซึ่งก็แตกมาสองงวดแล้ว
แตกมาสองงวดตั้งแต่งวด
งวดนี้คืองวดที่สาม
92มีงวดนี้งวดที่สาม
เพิ่นให้ไข่นี่ล่ะไข่ให้ไข่หน่วยนี่มาโดยให้ไข่เปลี่ยนปัญหา ให้ไข่เปลี่ยนปัญหามา
ครับ
แล้วเพิ่นบอกว่าจังไหนเนี่ยเอาลองเท่าความสู่ FC ฟังจังหน่อย
เพิ่นให้ใครเป็นปัญหามาเนาะ
ครับผม
มือนั่นที่เข้าไปเพิ่น ว่าเอา นี่ใคร
อืม
ให้เอาไปเก็บไว้ ถ้าเลขออกมาเราซื้อบ่ถือให้เอาไข่หน่วยนี้ทุบหัวเจ้าของ
อืม
หลังจากที่ เพิ่นที่เขาไปหาเพิ่นเขาไปตามต่อแนวทาง
อืม ครับผม
ต่องวดเพราะว่า
ครับผม
งวดก่อนหน้านั้นที่เพิ่นให้ตัวเลขมา10 16อ่ะ16อ่ะ
ครับ
อาจารย์วัดปากคาบเนาะ
ครับ
ปลาคาบ16ตัวให้หามาเลี้ยงครบ16ตัวเพิ่นให้ตัวเลข16มา
ครับ
ซึ่งมันก็ออก 61บาทนี้ผมเข้าไปตามต่องวดเพิ่นก็ให้ไข่หน่วยนี้มา
อืม อืม
เพิ่นบอกว่าให้เก็บไว้
อืม
ฮอดมือเลขออกแล้วซื้อบ่ถือให้เอาทุบหัวเจ้าของซะ ประมาณนั้นเนาะ
อืม
ครับ
แล้วบัดนี้หลังจากนั้นมาเนาะเฮาก็ได้มาเฮ็ดคลิป
ครับ
โชว์ไข่เว้าเรียงมาตีหน่วยไข่ตีปัญหาให้เพิ่นให้เป็นปัญหาบ่ต่างคนก็ต่างตีไปนะน่า
ครับ
เนาะหลังจากนั้นมาบัด ทั้งเจ้านี่ก็เลยได้เข้าไปทั้งวัดอีกที่หนึ่งเพิ่นก็ได้เฉลยออกมา
ครับแมน เพิ่นเฉลยตัวเลข
เฉลยตัวเลขออกมา เพิ่นว่าตัวใด
ซึ่งต้องแจ้งก่อนว่าครั้งแรกได้ตัวเลข92มานั่นคือเป็นตัว
อืมอืมอืม
เนาะ
อืม
กะเด็กหน่อยที่เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นมาเขียนให้เลย 92ครั้งที่2
ครับ
16นั่น กะเพิ่นก็มาบอกเป็นตัวได้16 แต่ครั้งนี้ความฝันนั่น
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขเป็นแค่ไกลปัญหาเพิ่นเอาไข่หน่วยนี้มาคือ มีคนเอาไข่มาให้เพิ่นเพิ่นก็ได้มือไปเอาแล้วก็
อืมอืม อืม
กำเอาไข่จังซี่
จำเอาใคร
แล้วก็กำแล้วก็เราก็ได้ไข่หน่วยนึงนั่นล่ะความฝันมีซ้ำนี่เพิ่นก็เลยตีให้ก็น่าจะเป็น05เท่านั้นล่ะถ้าตีตามทั่วๆไปเนาะ
อืม อืม อืม
กับไข่กับ0นั่นบ่มือกับ5
อืม แต่ว่าบัดนี้ความบังเอิญมานี่ในฝันน่ะเห็นใครแต่ว่าเราไม่เห็นใครอีหลีนี่เว้าสู่ FC ฟังหน่อย
เพิ่นฝันว่ามีคนเอาไข่มาให้หลังจากนั้นตอนเช้ามานี่
อืม
เพิ่นไปขอน้ำฮ้อน อยู่ กุฏิของพระบวชใหม่
ของพระบวชใหม่
ครับเพราะว่ากติกน้ำฮ้อนเพิ่นเสียมานี่พันไปเห็นไข่อยู่ในตู้
ครับ
ไข่อยู่ในตู้ ซึ่งก่อนหน้านั้นตู้เก็บของเนี่ยเพิ่นเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดแล้ว
อืม
เพื่อที่จะให้พระบวชใหม่เข้ามาแล้วใส่ตู้นี้
อืม อืม
บาดนี้ไข่ไปว่างขอรออยู่
ไข่เนี่ยไข่หน่วยที่เพิ่นเอาให้เนี่ย
ไข่เนี่ยไข่หน่วยที่เพิ่นเอาให้มาเนี่ย
เพิ่นปิดไว้ดีปานนั้นคือจะไปมีไข่อยู่ทางในผู้ใดเอาไปไว้ได้ตรวจสอบบ่ได้ถามบ่
ก็ ถามกันหมดแล้วอยู่หันมีเพิ่นอยู่คนเดียวโดยปกติ
อืม
อยู่แค่รูปเดียวเท่านั้น
ครับผม
แล้วก็ พระบวชใหม่มาอยู่เป็นรูปที่สองพระบวชใหม่ก็บ่ฮู้นะครับญาติโยมก็บ่ได้เข้ามาวุ่นวายในกุฏิ
อืม อืม ครับผม
ก็เลย บ่ฮู้ว่าไข่นี่มาจากไหน
โอ้
ครับ มื้อที่เพิ่นให้ไข่ผมมาเนี่ย ผมก็เบิ่งไข่อยู่ว่ามันตัวเลขมันสิมีไข่บ่
อืม
ครับ
บัดนี้เนาะ
ครับ
หลังจากเจ้าเบิ่งอยู่หน่วยไข่เจ้าเห็นเลขบ่มื้อออกมา
มื้อนั้นที่หลานชายที่ไปบวชใหม่อ่ะ หลังจากมีไข่แล้วเพิ่นเอาไปวางไว้ข้างนอก
อืม
ไปวางไว้ข้างนอกแล้วตากฝนพร้อม
อืมอืม
บัดนี้พอเพิ่นถือเข้ามามันยังเปียกๆอยู่
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นมีไข่อยู่ตัวเลขบ่อาจารย์เนาะซั่นดอก
มีเลขอยู่ไข่
เออ
อืม
มีไข่อยู่ตัวเลขมีเลขอยู่ไข่
ครับ อืม
ก็เลยเบิ่ง ก็เลยเห็นเป็นคราบสีเขียวๆเป็นปื้นๆเป็นปื้น
อืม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 
ซึ่งเบิ่งแล้วมันก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นเลขอีหยังนะครับมันเป็นสีเขียวๆซื่อๆบาดนี้
ครับ
เบิ่งเอ๊ะคือเป็นเขียวๆมันไปเปื้อนอีหยังมาเพิ่นก็เลยเอาไปเบิ่ง
อืม ครับ
อาจารย์นะเพิ่นเอาไข่ไปเบิ่ง
อืมอืม อืม
เพิ่นก็เลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วโอ้ยว่าซั่น มันก็บ่เป็นตัวเลขนะเพิ่นก็เลยเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ แต่ว่าคลิปก่อนหน้าผมบ่ได้เว้าสู่ฟัง
อืม
เพราะว่าผมบ่สนใจ
อืม
เลขตัวนี้
อืม บาดนี้หลังจากเอาไข่มาเก็บไว้อยู่เฮียนเจ้าของ
ครับ
มานอนกกอยู่หั่นวันต่อไป
ครับ
หลายมื้อผ่านมา มาสังเกตเห็นว่ามันมีตัวเลขตั้งแต่มื้อใด
แม่น มื้อวาน
มื้อวานนี่
แม่นผมเพิ่งมาบ่ายเบิ่งมื้อวานเพราะว่าผมบ่ได้นอนเฮียน
บ่
2-3 มื้อ
บ่
แม่น
เจ้าเอานั่นไว้เจ้าเอาอิหยังห่อไว้บ่ล่ะหรือบ่วางไว้ซื่อ
บ่ได้ห่อก็เอาวางไว้
อืม
เอาวางไว้บนโต๊ะ
อืม
ก็วางไว้ซื่อบนโต๊ะ
จังได๋ค่อยได้ไปสังเกตเห็นตัวเลขนี่ฮะนี่
ฮะ
จังได๋ค่อยได้ไปสังเกตเลขตัวนี้เห็น
ก็เลยไปหยิบเบิ่ง
ไปหยิบเบิ่ง
แม่น
เห็นเลยว่าเป็น51เลขข่อยซื้อไว้หลายแล้วนี่มันบ่
<laughs> คือ มีความคิดว่าเอ๊ะไข่ใบนี้นี่มันสิมีหยังพิเศษบ่เนาะตกลงมันสิเป็นไข่ไก่หรือไข่งูไข่หยัง
อืมอืมอืม
ผมก็เอามาพิจารณาเบิ่ง
อืม
เอามาเบิ่งเอาแล้วก็เลยเห็นว่าไอ้คราบเขียวๆที่แรกนะ
อืม
มันพอมันแห้งมันสิหดเข่าจังไดก็บ่จัก
เออเออเป็น
มันก็เลยมองเห็นเป็นตัวเลข
โอ้ไปเห็นเป็นตัวเลขมาข่อยอยากเห็นแล้วล่ะเบิ่งข่อยก็เลี้ยวไปไกลๆข่อยก็เลี้ยวเห็นแล้วเอ้า เดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งอยู่ดอกทางไหนล่ะเลขน่ะ
เนี่ยเป็นดำเป็นมันตอนนี้มันเป็นสีค่อนข้างที่จะดำๆจักหน่อย
โอ้เดี๋ยวข่อยกิ้งเบิ่งทางอื่นก่อนกระเทียมมันมี
อย่า จับค่อยๆแล้วมันสิแตก
โอ้ยมันบ่แม่นแล้วแตกเร็วปานนั้นดอกเฮ้อ ทางไหนล่ะนี่ทางไหนทางเลขเป็นจังไหน
นี่ล่ะนี่ข้างเทิงนี่ข้างใต้
โอ้นี่บังสิบ่
แมนแมนแมน แต่ว่าสีเลี้ยว
อืม
มันจางๆเลื่อนๆครับก็สีเลี้ยวเห็นยากอยู่
ต่อไปคณะกรรมการจะทำการ
เสี่ยงหยิบหมายเลขเหรอ
เสี่ยงหยิบหมายเลข
<laughs>
นี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
หมายเลขเหรอ
เสี่ยงหยิบหมายเลข
<laughs>
นี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วก็สิมาแปะให้พ่อพี่น้องเบิ่งคักๆเดี๋ยวอันนี้คือโชว์สำคัญว่ามันเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เห็นแต่ว่าอันนี้ก็ขอบอกก่อนว่ามโนไผมโนมัน
อ่า ครับ อ่า แมนแมน
ตอนนี้แอดกับพยายามมโนอยู่ตอนนี้เห็นเป็นหาหนึ่งอย่างเดียวตอนนี้ก็ได้
เพราะว่าลอตเตอรี่เต็มกระเป๋า
ลอตเตอรี่เตรียมกระเป๋าเลยหาหนึ่งกับ05เนี่ย
ตัวดิ เออ
สิเบิ่งเป็นตัวอื่นบ่ได้เลี้ยวไปน้ำกกไม่ให้ว่ามีแต่เลขหาหนึ่งไปวัดได้ก็เต็มเลยมีแต่เลขหาหนึ่งโอ้ยออกแล้วบัดนี้
อืม เมื่อนั่นที่เพิ่นบอกตัวเลขนะ05นะเพิ่นว่าถ้าสามตัวก็เอาหนึ่งใส่คือ105
อืม
อ่า
เอานี่เด้อใครเด้อ เอามานี่เบิ่งแล้วแล้วมันบ่ เดี๋ยวผมจะตัดแปะเอาไว้ให้สำหรับรูปถ่ายชัดๆนี่
ครับ
สิตัดแปะไว้ให้แล้วค่อยมาคอมเมนต์ ว่าผู้ใดเห็นเป็นตัวใดค่อยแบ่งปันกันบาดนี้หันมาทั้งเจ้าของบาดนี้เลขหาหนึ่งนี่ เจ้าเห็นเป็นตัวใด
บ่20กับ30
เจ้าเห็นเป็นสั้นมันบ่
แม่นผมเห็นเด้อ
ตอนนี้ค่อยเห็นเป็น473เลขนะ อันนี้เอาอีหลีนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับเลขหาหนึ่งนะครับเด้อ
เออ
ตอนนี้ผู้ค้านี่เห็นเป็น473แต่ว่าคนมีโชคนี่เห็นเป็น
20หรือ30นี่ล่ะ
20หรือ30เบิ่งจังหนึ่งคือ50เห็นบ่
แม่นเบิ่งอย่างหนึงก็คือจัง50
เบิ่งจังหนึ่งคือ50แต่ว่าที่จริงเลข3กับเลข1เป็นตัวเดียวกันน่าสิเป็น51
บ่ <laughs> เอาจังซั่นก็เอา <laughs> เออ
บ่อันนี้เอาจริงเอาจริง คือความหมายมันคือเลข5ทั้งหลังคือเลข3ไม่53ก็ 50แต่ว่าขันเบิ่งอีกในลักษณะหนึ่ง
อืม อืม
ก็สิเลข4อยู่หน้าเลข7แล้วก็เลข3เป็น 473 เป็นไปได้2ช้อยเท่านี้
ครับ ครับ เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิตัดแปลไว้ให้พิจารณาแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับแต่ว่าก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเด้ออันนี้คืออาจเฮามโนกันเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นให้มาคือ105 ครับเพิ่นให้มาคือ105 อ้อแล้วก็
เนาะ มโน 105 ครับ
ตอนที่มันเป็นคราบเขียวๆมือที่ผมเสียวใครมากนะ
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่เพราะว่าผมว่ามันเป็นหยังคือเป็นคราบเขียวๆเอาไปวางเปื้อนอีหยังมา
ครับ ครับผม
บ่เป็นตัวเลขบ่นี่บ่เป็นเลขอยู่ไผบ่เพิ่นเอาไปเบิ่งเนาะเพิ่นไปเบิ่งแล้วเนาะ เพิ่นว่ามันเห็นเลข 91ว่าซั่น
เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเห็นเลข91
แม่น
เอ๊ะ
แต่บาดนี้ผมบ่สนใจ เพราะว่ามันออก61แล้วกา มัน6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะผมก็เลยบ่สนใจแล้วด้วยเพราะว่าบ่มักเลขตัวนี้พร้อมบ่มักเลยเลข
ว่า มันแม่นอีหลีบ่นี่เราว่าของซั่นอีหลีบ่
91เบ้าอีหลี
มันเราบวกแต้มเพิ่มขึ้นมาอีก3ซื่อๆบ่
บ่
ที่จริงมันสิเป็น51นี่เราว่า
<laughs> เอา ผมคลิปก่อนหน้าก็เลยบ่บอก บ่คุยถึงเรื่องที่เพิ่นบอกว่าเพิ่น เห็นเลขเก้าเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นเลข91ผมก็เลย บ่พูดถึงเรื่องนี้เลย
ครับผมเอาง่ายๆว่าสรุปอาจารย์ตีปัญหาไข่เนี่ย
แมน
ตีให้ก็คือ05
105 ครับแค่นั้นครับ
105 อาจารย์ตีให้ ก็คือไข่หนึ่งลูกก็คือตีเป็นหนึ่งตายตัว
แมน
เนาะ5นี่ก็มาจาก
มือ
มือเอามาวางใส่มือ
แมน ครับ แมน
เนาะไข่นี่ก็ตีเป็น 0 มา105 แล้วบัดนี้หลังจากที่เห็นตัวเลขคาบเขียวๆแล้วนี่อาจารย์ว่ามันสิเป็น19บ่อาจารย์วางสั้น
แมนครับ แมน พอเพิ่นมาเพิ่นเห็น91
โอ้เพิ่นเห็น 91 อาจารย์ก็ได้
เพิ่นบอกว่า ก็เลยว่าใสนี่ผมเบิ่งจังไดก็บ่เห็น
โอ
เราก็เลย้ขีดให้เบิ่ง ว่านี่เด้นี่เด้คือ
ครับ
ผมเบิ่งแล้วล่ะ
ครับ
มันบ่มีตัวเลขเลยผมก็เลยบ่เอามานำเสนออีหยังสักอย่างเลยด้วยบ่ของบ่มักพร้อม
โอ้
ก็เลยบ่กล่าวถึง
เอาก็ถือว่าคลิปนี้นี่ก็มีที่เด็ดเพิ่มตัวเลขขึ้นมาให้เนาะ แล้วเฮือผู้ใดสิเห็นตัวเลขในนี่เป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาครับคอมเมนต์
ครับ
แบ่งปันแนวทางละไปอันนี้ก็บ่แม่นผ้ามางมง่ายเด้พ่อพี่น้องมัน เป็นมโนไผมโนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลน่ะ
ครับ
เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าก็ใช้วิจารณญาณเบิ่ง
ครับ
คนเฮาคันมีคนเฮาดวงมีบ่พร้อมกันซุคน
แมนแมน
บางที่เพิ่นเบิ่งไข่หน่วยนี้เราเห็นเป็นตัวเลขเพิ่นไปซื้อถือก็มีอันนี้ก็แล้วแต่บุญภาวาสนาทรงไผมัน
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายภาพแปะไว้ให้เนาะ
แปลไว้ให้ครับ
ครับ
แล้ว ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับที่เอามาเว้าสู่ฟังนี่เนาะเดี๋ยว FC สิว่าโอ้ยเว้าไปมาหลังจากใช้เลขหลายโต
ครับ ครับผม
แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกมาที่เพิ่นตีความฝันให้มีแค่ตัวเดียวคือ105 แมน
105เพิ่นตีความฝันเลขฝัน
แมน
แต่ว่าในหน่วยไข่เพิ่นว่าเพิ่นเห็น19 เอา 91
91 เออ มีแค่นั้นครับที่เพิ่นเว้า
ได้ถามเพิ่นละเอียดคักปานนั้นไปเดี๋ยวนี้
ว่า
เพิ่นบ่ว่า51นำจักเม็ดบ่เดี๋ยวนี้
เอากันหนึ่งอันนี้เพิ่นยังบอกเอาหนึ่งใส่หั่นนี่
นะ บ่
05ให้เอาหนึ่งใส่เพิ่นก็ว่าแหม
ว่าเพิ่นบ่ได้เห็นในไข่51ให้จักเม็ดบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้ว
โอ้ยเนาะน่าเสียดายเนาะอาจารย์คือบ่เห็นให้ทางเลยวะเนาะ
<laughs>
เอาซั่นตัวเนาะ
ครับ
เห็นจังไดกะมันก็อยู่ในเลข เพิ่นตีออกมานี่ละ150
0105 ครับผม
105 นี่ล่ะเนาะ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิ รบกวน
FC ซ้ำนี่
FC ซ้ำนี่
ครับเดี๋ยวให้
เนาะ
FC ไปดูแล
เฮามาชี้แจงแถลงไขกัน
ครับตอนนี้ก็2
เนาะ
ทุ่มกว่าแล้วมั้งนี่ ครับผม
2 ทุ่มกว่าตอนนี้จักโมงแล้วเอ้านาฬิกาข่อยตายตัวนั้นบ่ได้แท้
เปลี่ยนพาดเนี่ยเด้อนาฬิกา
มันคือ 6 โมงโดนแท้ว่าผมแบบ เข็มบ่ชี้ไปใส่จักเที่ยอ่ะขอบคุณหลายๆครับ FC คร
เอาครับขอบคุณ FC หลายๆครับผั
บ
ม